มีแฮงเลือดออกหลาย ก่อนกินน่ะนะ เลือดออกหลายจนแบบหน้านี่ซีด คือคนเลือดมันออกทางเดียว มันบ่ไปเลี้ยงสมอง เบลอ บัดนี้พอกินแล้ว พออัดยาเข้าไปแล้ว เป็นเมนอยู่ นอนหลับอยู่ดีๆ กลางดึกก็ตื่นขึ้นมา คือว่าปากมดลูกมันเปิด เหมือนเฮาแท้งลูกมันถ่างออก มันคือมันเกร็งแล้วมันถ่างออก แล้วเมื่อมีก้อนเลือดไหลพุ่งออกมาท่อหน่วยไข่ พุบๆ ล้นที่นอนเลยค่ะ ขนาดได้ผ้าไหม แล้วไอ้ยาว 74 เซน คือช่วยเหลือบ่ได้เลย ไหลออกมา เป็นอยู่อาทิตย์หนึ่ง บัดนี้ท้องก็ยุบ เพราะนั้นมันเป็นเหมือนมีเด็กน้อยดิ้นในท้อง ทั้งที่เฮาเฮ็ดหมันมา 18 ปีแล้ว แต่มันดิ้น บัดนี้คุณหมอมาตรวจให้ว่ามันมีก้อนซีสต์ ให้ไปตรวจโรงพยาบาล บัดนี้แต่บ่ไป หมอพามาวันนั้นบ่ไป แล้วบอกให้ไปตรวจก้อนซีสต์นะ เพิ่นว่า แต่บ่ไป คืออัดสกาโนกับรากดอกแค่นั้นเอง มันหลุดออก เดี๋ยวนี้เป็นเมนมา 2 เดือนแล้ว คือว่าเป็นเหมือนเขาเป็นธรรมดา บ่มีเป็นก้อน สมัยตะกี้ ทุก 20 ปีที่เป็นมาเนี่ย เป็นก้อน พอโปรตีนมั่ง ก้อนใหญ่ที่กว่าที่หมอที่เคยทำให้ใหญ่มาก มีแต่ก้อนจังซี่เลยเนี่ย ทำหน่วยไข่หลุดออกมา พอมาเป็นรอบนี้ที่ว่าอัดสกาโน
ใสปกติเลย
ใสปกติ บ่เป็นก้อนซีสต์แล้ว
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
คือว่ากาโน ของกาโนของเฮาดีอย่างนี้ค่ะ